สวัสดีครับเช้าวันนี้ก็พาชมนะครับ ตู้ออเดอร์แปดนะครับ แท้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตู้ออเดอร์แปดนะครับ มีอยู่ ห้าใบนะครับ สีดำมีอยู่สี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นตู้เปล่านะครับ ราคา นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ออเดอร์แปด สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อใบนะครับ เป็นตู้แท้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท นะครับ สีดำนะครับ สภาพสวยนะครับ จิ๊บแท้นะครับออเดอร์แปด แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดสำหรับท่านที่อยากได้นะครับ แล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับ ตู้เทอร์โบนะครับตะแกรงเหล็ก นะครับใบละ สองพัน นะครับตะแกรงเหล็ก อันนี้ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับออเดอร์แปดนะครับ มีอยู่สี่ใบครับ รุ่นนี้มีอยู่สี่ใบ สภาพสวยๆนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตามนั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ